สบายดีทุกคนวันนี้มีความลับจะมาบอกอะไระทุกคนสบายดีอ่ายินดีตอนทบเก้าสูมาร์สตอรี่เนาะก็คือเมือ่อ้านเราจะมาอ่าทองว่าอ่าเป็นเป็นการแนนน้ำสาดีกว่าเนาะบางคนอาจจะหูแล้วเนาะบางคนอาจจะยังยังทันหูเ่อเนาะแต่ก็อยากในน้ำว่าเออ อ่ามันมันม,มีมีเห็นอย่างแบบที่แบบเป็นอาจจะแนะนําเป็นสําหรับบทความสาหรับอ่านข่าวเนาะบางคนก็อาจจะหูบางคนอ็ยังมึงหูเนาะโอเคบาบาบา,บาบมียังน่ปกติก็เป,เป็นเป็นเป็นอ่าเ,เป็นคนที่บักอ่านบทความอ่านข่าวอย่างมือหนึ่งก็กระไลยอยู่เนาะประมาณสีหรือหาสิบเนาะบางบางมือก็อ่านไล่ก็น่าเนาะบางทืออาจจะจะบทเชิงเนาะอาจจะสิบสาวบทขวามอ่ากับอิกน,นอกรมบีรานเนาะกันมือไลแบบ บางๆยังแหน่เนอะกนไปสอออ่านยังก็อ่านด้ไล้์อยู่เนาะโอเคว่ามาบ่งํากันว่ามันมีมีเว็บไซต์อะไรเนี่ยที่แบบการสนใจที่แบบมักเขาไปอ่านเนาะบางคนอาจจะหูตัวใหม่ๆก็ก็มามาแสากันแน่เนาะบอกกันแน่เนาะอันนี้ตามตามที่หูมาแต่ก็ยกงมาแบ่งปันเนาะอันที่หนึ่งทุกคนสังเกตเห็นบอกเวลาในในหน้าจอของกลับเปจอที่เปิดมาอยู่นี่เนาะเป็นเบราว์เซอร์นี่เนาะ อ่ามันจะมีข่าวบทความขึ้นมาใหา้อตัตโนมัติอย่างจเขากดอัตยามากด new tab มาสิเนาะกันแบบคันคันไฟใส่อ่า Google Chrome อยู่เนาะอันนี้ก็ยังไม่ได้ลองได้บ้องอ่าปลั๊กอินของอ่าตัวเบราว์เซอร์ตัวอื่นบอสมีคือกันบอเนาะก็อาจจะมีคือกันเนาะถามว่ามันมี extension นี่เนาะโอเคไม่ได้เข้าเปิดขึ้นมาเนาะอ่าบางบางเทอ,อร์มาเขาเปิดทราบ่งว,ว่าจะเขาเว็บกยังมาเปิดขึ้นมาเนาะเปิด new tab ขึ้นมาเราก็จะเห็นบทความนี้ยัง อย่างต่างๆอันนี้บรสพอร์ตที่ป่ะคนออกแบบ UI UX UI อย่างต่างๆแนนมันก็จะมีให้เข้าต่างขาหลายแต่อย่างว่าเข้าเข้าอยากคอาอยากอ่านบทความของเว็บไรแหนที่เขามักเนาะเว็บไซต์ไรแหนนี่เนาะมันก็จะมีตั้งแต่มีอ่ามีอย่างมีดีบลเนาะหรือจะผักออกแบบ UI มันก็จะมีข่าวหมวดอื่นๆนำข่าวหมวดวิทยาศาสตร์บทความอยังอื่นๆข่าวแบบชีนเเดนอยังต่างๆเนาะ นี่เขาสมัติติ๊กติ๊กเอาให้บอกสมัติติ๊กเอาให้มันขึ้นเป็นในฟีดของเราในตอนเราเปิด n e แท็บเนาะว่ามันมีเขาควรจะเบ่งเบ็บไรในเขายะเบ่งเนาะทุกคว่า้าหมักตัวนี้เขาก็ติ๊กเอาเวิร์ดเข้ไเนาะกันไซรุนอ่านเนาะในนี้เขาจะติ๊กเอาเฉพาะที่แบบตัวมักอ่านแล้วก็จะบพวกเขียนจุไอจับพวกกันเขียนโค้ดเห็นเบ็ยังเทรนของยังใหม่ๆมามากนะก็มาติ๊กไะไร้เนาะพอได้เขามาอ่านได้สิเนาะโอเคนะติ๊กแล้วเขาก็กดสำเร็จออกมาเนาะ อันนี้บริษัทบริษัทอินเข้าไปเนาะโอเคมันจะขึ้นมาทาั้งขางแล้วเวลาเขาเปิดแท็บมาเนี่ยก็จะเห็นบทความอยังต่างๆเวลาเอาคลิกคลิกเข้าไปเบิร์เนาะมันก็ยังไปยังไปยังเว็บไซต์นั้นๆเลยอ๋ะนี่โอเคอันนี้คือคือเว็บไซต์อันที่หนึนน่งเนาะคันไพคันไพหมักอ่านบทความเนาะหมักอ่านอย่างต่างๆแต่ส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษเนาะอันนี้ก็บบทนัดภาษาอังกฤษด้วยกันแต่กับใส่ Google Translate เอาอ่าอันนี้เป็นอันที่หนึ่งเนาะอันที่หนึ่ง แมนทุกคนเขามาคันเป็นไพรใส่โคมก็เขามาที่อ่านโคมเบสต์ตอร์นี่เนาะแล้วก็เซิร์ชคัมบานี่เนาะมูซิชูนี่เนาะสเตียร์อิสเปเรชันนี่อิสไฟนี่เาอก็ลองลองขนเบิ้งเนาะแล้วก็อินสตอลในนี้มันในนี้ก็ได้อินสตอลไปเลยเนาะได้แอดไปแล้วมันก็เล้เอาคนให้รีโมทก่อกโอเคไม่ได้เขาอินสตอลแล้วมันจะมีไอคอนอยู่ตั้งขางให้บอกอ่าไม่ต้องคลิกใส่ เือเขาบุคลิกเขาเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาเนาะมันก็จะขึนขาลงต้นให้เนาะก็จะหาเดือกอ่านบึงข่าวเหลาไรเขาเซิร์ชหาบอบทความที่เขาต้องการได้เนาะอันนี้มันกดขานจะคือว่ามันหนาจะมีประโยชน์ได้หลายสําหรับคนที่มกอ่านข่าวอ่านบทความยังห้วอว่าสอหาแห่งเวลาใจในการเทรด U X U I หรือว่าอยากอ่านข่าวอาวื่นเนาะสอข้อมูลอ่าจริงใหม่ๆเนาะส่วว่ามันมีประโยชน์หลายเนาะอ่า อีก,กนหนึ่งในมันก็มันมาจากอ่เนะว็บดีไซน์นิวคอมเนาะคันไปคันไปอยากอ่านข่าวเกี่ยวกับคนพวกดีไซน์พวกยังต่างๆ่างเนานะเขามาเว็บไซต์นีเจะมันจะจะไปรวมเอาบทความต่ลาะเว็บไซต์ยังตงุตงไมไม่ไม่เหมาะเขาสังเกตเห็นว่ามันบทความลลาสุดนี่นะเนาะก่อนสองโมงเที่ยงสิบสองสองโมงเที่ยวมันก็จะมา,มาใหม่ตลอดเนาะ่า นี่เดียนลงมามันก็จะเป็น y สเตอร์เลยยังผันผ่านมาได้ตายเหมือนก่อนอันนี้เฮาสามารถจะอัปเดตข่าวว่ามียังแนวมาใหมาเ่เนาะเทรนยังใหม่ๆเนาะแล้วก็เฟรมเวิร์กยังตัวใหม่ๆห่คนข่างจะร้ะายเนอาอชวนกำเนิดไฟมักอ่านเนาะมักไฟมาขดขวดนี่ก็จะถือใจเนาะรู้สึกว่ามันมันขาดมันมีข่าวยังใหม่ใหม่สำหรับเว็บไซต์นี่ก็ลองไปโมเฟื่อนลองไปอลองเขาไปฟังเนาะมันมีจั่พวกอ๋อมีแอปบิสเนส ่ามีดีไซน์มีฟั funny, นนะี่เนาะอินโฟโกราฟิกเนาะอินโฟโกราฟิกบานเท่า,ากําลังกําลังจะใส่ลายเนาะเดียวอินโฟกราฟิกเนาะแต่ธรรมดาทางประเทศเราก็ใส่ลายเนาะอินะฟโฟโกราฟิกก็คือจัมพ์ผับแหวนขายคืออินโฟกราฟิกคขายคือแบบมันเป็นสตอรี่เนาะให้มันอธิบายโดยใส่หุเนาะองจะยังว่า่าอะคือมีเวลาโควิดสิบเก้ามาเนี่ต้องเท็จยังไงเนานะล้างมืดมันก็นจะเป็นอุู่่ปคองการล้างมือแล้วก็ ผูกของอย่างต้องใส่สบู่ใส่น้ำแล้วก็ไปเห็นยังแนนแต่ต้องอยู่ห่างกันบอเพราะว่าเมื่อคนเมื่อคนขี่ขาดอ่านหนังสือเนาะเมื่อคนขี่ขาดอ่านหนังสือก็เออต้องมาอา่านเป็นดิสดิสคา ographic, นอนมีอิทโฟกราฟิกเนาะก็คือเป็นการ,ร์ตูนบอเป็นยังเป็นผูกแบบเป็นสตอรี่เป็นเรื่องเล่าไปเนาะมันก็จะเห็นให้คนเห็นปุ๊บอ่าก็จะขเข้าใจว่าโอ้มันต้องเห็น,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 นอันนั้น, ographic, นอันนั้นเนาะอันิี้ชั่นอิทโฟกราฟิกเนาะก็มีความสธ์หลายนในบ้านเท่าเข้ากะ ส่วนใหญ่เขาก็จะเอามาหลายๆมันมีข้อดีอย่างยังอีกพวกระพงหนึ่งคืออ่าในตัวอย่างเมื่ออ่านตัวอย่างวันนี้แบบนี้ก็ได้เนาะข้อดีของมันคือตัวอย่างว่ามีคนอ่านหนังสือบ่ไดอย่างเี้สิเนาะดูว่ามีคนอ่านมีคนแบบอ่าสิว่าจะได้เนาะมีคนอ่านหนังสือบ่ไรดูว่าเล็กหน่อยอย่างีสิเนาะแต่ว่ามันเขาเขาจะยังบ่ท่านอ่านหนังสือหลายเนาะก็จงเขาปวดถึงประองหรือว่านุบวานยงีสิเนาะแต่ว่าเห็นผูกแล้วก็จะเข้าใจตัวอย่างว่าเฮา ไปเขาของหนามสิเนาะอ่านภาษาอังกฤษมันเป็นด้วยต่างกันเนาะก็จะเป็นเห็นหูอ่าเห็นหูเป็นโอ้ของนามผู้หญิงของนามภาษาอังก์แมนด้วยกันเนาะอินโฟกราฟิกโอเคเนาะโอเคมันก็จะมีเป็นเขียนบทความอธิบายนี่เด้เนาะมันต้องตัวอย่างว่าเล็กน้อยน้องผู้เฒ่าต้องลดเขียนยนต่างๆเนาะอินโฟกราฟิกนี่ก็ผมสึ่อว่าภาปัจจุบันน้องเห็นลายเนาะก็มีมีประโยชน์เนาะไปมากกว่แบบในสายนี่เนาะโอเคมันก็มีมีมีหลาแบบเนาะใน เ,ะะเดี๋ยวกลับมาคืนก่อนเคเมาข่ามาแบบนี้น่ามันก็จะมีพวกอันดีไซน์ยังต่างๆเนาะเทคชฟมีอันโฟโตโกราฟรียังยูเอ็กยังโอ้มีมีขดขางครบเนาะหมดหมดข่าวมันนี่คื้อว่ามันมีประโยชน์หลายเนาะขันไปสนใจมาอ่านเด้อแล้วแกบบัเว็บเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งก็มีมีเรียอเนาะที่มาเขามาเขามาอ่าน อ่ที่ที่เขามามันในนี่มันสามารถเขาสามารถจะเขียนสตอรี่ได้เนาะหรือว่าเขียนเป็นซีรีส์ได้เนาะเขียนบทความในนี้กะตัวเองก็เขียนด้วยกันเนาะแต่ก็เขียนอันเขียนเอาไว้เอาไว้มาอ่านเองเนาะอ่านก็เขียนไว้ได้หลายอยู่อ่ะตัวมีฟ้าบิ๊กแล้วก็อันนี้ซีฟกว่าบทความเนาะกับเบสู่นเลเขียนเนาะส่วนน้่ก็เออคิดจะเขียนยังก็เขียนไปเรื่อยเนาะโอเคสําหรับสําหรับตัวมีเดียมเนี่ยก็ส่วนใหญ่เขาก็ เป็นบทความที่อ่านอ่านฟรีเนาะอ่านฟรีเนาะแต่ว่าห้องอ่านได้หลายมันก็จำกัดเนาะช่อัวอย่างว่ามันเว็บไซต์เขาเจาะเขาให้ห้องอ่านมือหนึ่งสีบทความแล้วเขาไปอ่านเกินจากสี่เนาะเขาอาจจะเ้จ่ใจเงินสินมากแต่มันก็มีวิธีดี่บทลงจ่ายคือกันเนาะก็คือเขาเขากอป์ฟยูไอเอลตัวนั้นเขาไปในโหมดอ่าโหมดบระบุตัวตนนี่เนาะก็จะสามารถอ่านได้อ่าะเดีอย่า เอาคลิดเข้าไปอ่านบทความได้บทควนหนึ่งเนาะบางบทความมันก็อ่านได้เนาะบางบทความมันก็อ่านไ不来คือตัวอย่างว่ามันนี้ยังยังบุท่านด้เขามาอ่านบทความอยู่ในเปปเปียรนี่มันก็อ่ายังได้อ่านเนาะในนี้ในนี้ถามว่าไปเขียนเก่งเนาะเขียนบทความันยังเก่งแห่ถ้าเม็นเป็นภาษาอังกฤษหรืดีสุดหลยเนาะเพราะว่ามันมันจะมีต่างประเทศอ่านได้เนาะแต่กับตัวนี้นะแหละแต่ไม่ตองเขียนไปก่อนทัางที่โพสต์มันจะมีตัวสารหลไรๆพอ ขันได้มักเขียนเรื่องลาวเขียนบทความส่อข้อมูลมาเขียนนี่แต่ในนี้มันก็สามารถจะหาเงินได้คือกันนะทุกคนอ่ะเราสามารถจะส้างได้จากมันได้ขัน,น,น,ขนไปมักเขียนเนาะโอเคก็กัมี มีสองสามอย่างเนอะทีจะที่จะแนะนําให้เพื่อนเพื่อนอาจจะหูร้ายกลัวก็มีเนาะกับมาแบ่งปันกันนะแต่ก็มีมีแต่ลายเล็กๆน้ย่อยแบบเว็บไซต์อื่นกับหูมาอยู่เนาะแต่มันก็บโบแบบโบเป็นแดงไม่ได้ายวยโดยจำผอมเนาะก็คือก็ได้แนะนำส่งสามอันให้กันท่านไปดูอ่านมันก็มีมีมีอีกลายบอลแหละเนาะโอเคสำหรับวิดีโอนี้กับ่มียังหลายเนาะก็อยากมาแบ่งปัน สิ่งสิ่งที่ไปทองเว็บไซต์มาว่าเออตัวเอ็ตัวไรมันคับแน่เนาะแต่ตัวมาร์กซูจะเป็นตัวนี้เนาะไม่า้เปิดแท็บมาหม่เนาะก็จะเห็นบทความเขาสามารถเลือดแด่อีกมาัาจ์กานอิเลเบไรเนาะโอเคเนาะคำมันมีประโยชน์มียังกะอ่ากดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปซับสครายให้แน่เนาะเอออีกรึบอีกเรื่องหนึ่งเนาะ คันโมเฟื่อนได้ไปบึงอ่าบทอันนั้นวิดีโอที่โพสลงเฟซบุ๊กกี่แล้วเนาะ,ะแต่มันเป็นอาจจะเหตุเป็นซอนเกี่ยวกับเขียนโค้ดยังต่างๆเนาะบางพะว่าอยู่ในเฟซบุ๊กนี่มันอ่าบกคอยเป็นระเบียบยังบันไดเนาะก็เลยแบบคันไปแบบสนใจอยากไปตรวจสอบการเขียนโค้ดเขียนยังต่างาขับประเจาที่ลงวิดีโอไปเห็นเป็นแนะนำเป็นปอ่าติดตามอยู่ยูทูบจะดีกว่าเนาะเพราะว่า youtube จะลงอ่าวิดีโอ,อยังไลค์กว่านากกับลงกับ ถูกมือบามือแหละเนาะแต่ว่า Facebook นี่ยมันเป็นอ่าเป็นคลิปสัสป้นๆบ่หรือว่าแนะนําเนาะหรือว่าไป่ก็แช่มาอีกเถินหนึงเนาะเป็นในใน Facebook นี่เนาะเพราะว่าคั่นค่ะจะมาลงเบิดแนี่มันมันอัปโหลดหลายบอลเนาะอีกอย่างนึงมันอัปโหลดค่อนข,อขอานนอ้างสาเนาะ Facebook กรณีวิดีโอยาวๆฮรเนาะโอเคเนาะสําหรับวิดีโอนี้ก็บจบเพียงเท่านี้เนาะขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะสบายดี